สื่อแฉ รูเบน อโมริมตะบะแตกเกรี้ยวกราด ถึงขั้นทำทีวีในห้องแต่งตัวพัง หลังเกมแมนยูแพ้ไบรตันคาบ้าน หนึ่งต่อสาม ลอรีวิดเวนผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่า รูเบน อโมริมแสดงอารมณ์อย่างรุนแรงหลังเกมที่แมนยูพ่ายแพ้ต่อไบรตัน หนึ่งต่อสาม จนทำให้ทีวีในห้องแต่งตัวพัง ทีวีดังกล่าวเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ทีมใช้ในการอธิบายแผนการเล่น และบรีฟแท็กติกก่อนและหลังการแข่งขัน ขณะนี้สโมสรกำลังเร่งซ่อมแซมทีวีให้กลับมาใช้งานได้ทันก่อนเกมยูโรปาลีกที่พวกเขามีคิวดวลกับในคืนวันพฤหัสบดีนี้ ตามปกติแล้ว อโมริมไม่ใช่คนที่จะแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดในทันทีหลังเกมแพ้ เขามักเลือกที่จะสงบสติอารมณ์และพูดคุยกับนักเตะในวันถัดไป อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นข้อยกเว้น ย้อนกลับไปสมัยคุมสปอร์ติงลิสบอน อโมริม เคยกล่าวว่าเขาต้องการใช้ความรุนแรงในเชิงสร้างแรงกระตุ้นให้นักเตะ แต่ดูเหมือนว่าผลงานในระยะหลังยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังลอรี วิดเวนเสริมว่าการปะทุอารมณ์ของอโมริมในครั้งนี้ทำให้นึกถึงสไตล์การแสดงความไม่พอใจอันโด่งดังของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่มักเปรียบเปรยว่าเหมือนไดร์เป่าผมเมื่อโกรธจัด